YimYamFamily
หนูยิ้มหนูแย้มตื่นได้แล้วค่ะ ไปโรงเรียนวันแรกเปิดเทอมวันแรกนะคะ โอ้โหเปิดเทอมวันแรกวันนี้เป็นพี่ปอ <laughs> เป็นพี่ป.5 นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มขึ้นป.5 แล้ว โอ้โห นอนอุ่นหลุนกันสองคนเลยนะคะ ปารีบไปจัดการตัวเองอาบน้ำแปรงฟันให้เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวให้ยิ้มแย้มไปจัดการตัวเองก่อนนะคะ ลงมาแล้วนะคะ เช้านี้กินข้าวกับอะไรคะ
หมูปิ้ง
ใช่ฝีมือแม่ปุ๋ยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แม่ปุ๋ยออกไปซื้อข้างนอกมานะคะ
แต่ต้องช่วยป้าเขาปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งกับอะไรคะ
น้ำพริก
น้ำพริกตาแดงกินเชอหน่อยค่ะ
และก็ข้าวเหนียว
เชอหน่อยเชอจิ้มน้ำพริกหน่อย <laughs> อร่อยใช่ไหมคะ หนูแย้ลงมาแล้วล่ะค่ะ ค่ะ รีบมานั่งทานข้าวเร็ว แม่ปุ๋ยช่วยป้าเขาปิ้งเลยนะวันนี้อ่ะ
ทำไม
ป้าเขาทำไม่ทันต้องไปยืนปิ้งหมูปิ้งของตัวเอง
เขาถึงทำไม่ทันหรอ
คนเข้าร้านคุณป้าเยอะมาก วันนี้
น่าจะแบบอินเตอร์ทั้งหมดเปิดเทอมพร้อมกัน
ระหว่างที่รอหนูแย้มทานข้าวนะคะเดี๋ยวก็จะมาให้ดูว่ากระเป๋าของหนูยิ้มหนูแย้มไปโรงเรียนมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างโชว์หน่อย
กระเป๋าตังค์นะ
กระเป๋าตังค์เอาตังค์ไปโรงเรียนเท่าไหร่คะ
100
อาทิตย์ละ100 บาทเหลือเท่าไหร่ก็มาใส่ออมสินนะคะ นั่นคืออะไรอ่ะ
ขนมของเพื่อนๆนะคะจากจีนขนมไว้และต้าป่าทู่
ตาป่ายทู่
อันนี้ขนมยิ้มแย้มนะคะ
เป็นลูกอม มีแต่ขนมจีน
ชักเปลี่ยน
ชุดเปลี่ยนเผื่อเปื้อนเผื่อเปียกมีอะไรอีกคะหมดแล้วเหรอ
กระเป๋าดินสอ
ถุงกระเป๋าดินสอ เก็บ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 
ข้างนอกมีน้ำ
ข้างนอกข้างนอกลืมไป
น้ำ
น้ำแล้วก็นมค่ะ
ดูแบบนี้
ตรงนี้ล่ะ
สเปรย์แล้วก็เอาของเล่นมาด้วย
สเปรย์ ของเล่นนี่คืออะไรคะเนี่ย มันคือตัวกดนะคะ
แป้นคีย์บอร์ด
ที่จริงมันเป็น
แป้นคีย์บอร์ดกดปุ๊บก็จะมีไฟ
พวงกุญแจแต่มันหัก
เป็นคีย์บอร์ด
แล้วก็มีอะไรอีก
ตรงนี้น่าจะไม่มีนะ
มีอะไรไหมคะตรงนี้
แม้
มีแมส โอเคไม่เคยเห็นสะพายกระเป๋าเลยนะ
เบาขึ้นมา
กระเป๋าใบนี้เราได้ที่จีนมานะคะ โอ้โห เดินไปหาเลมอนเลยหนูย้ำเสร็จหรือยังคะอิ่มยัง กระเป๋าของหนูแย้มก็คล้ายๆของหนูยิ้มนะคะเพราะว่าเอาไปเหมือนกันเลย
โอเค
ตอนนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มขึ้นรถแล้วนะคะกำลังทานผลไม้เลยผลไม้วันนี้คือ กล้วยเติมพลังก่อนไปเรียนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อบอม จูดขับรถไปเร็วๆให้ทันเวลาเลยนะคะ เตรียมตัวถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
ทันไหมอ่ะ
8:05
เฮ้ยทันอยู่
พอดี ทันอยู่คืออะไรหรอ อุ้ยเพื่อนกำลังเข้าแถวเลย บายบาย บาย บาย เดี๋ยวตอนเย็นมารับเขาแล้วก็เดี๋ยวถามเขาว่าเป็นยังไงเนาะ ไอ้นู่นละ เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครูใหม่ด้วย
มีเพื่อนใหม่ด้วยเหรอ
ห้องเรียนมาอีกห้องนึง
แล้วก็
ไม่ทักใครเลย
คุณครูของหนูยิ้มหนูแย้มเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกตลก
คุณครูเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สนุกตลกเหรอคะแล้วคุณครูทีเอล่ะคะคุณครูผู้ช่วยล่ะคะ
มิสเหมียว
ใจดีไหม
ใจดีเคยเรียนตอนป .4
อ๋อเคยเรียนด้วยตอนป .4 โอ้อยากจะถามอาหารเป็นยังไงบ้างได้กินเผ็ดๆหรือยัง
เยอะเลยได้ตักเองอุ่น
รสชาติจัดจ้านไหมคะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มกินเมนูอะไรคะ
ข้าวมันไก่
น้ำจิ้มแซ่บไหม
โอเค
โอเคเลยโอ้โหแบบนี้แม่ปุ๋ยก็ไม่ต้องห่อกับข้าวห่อปิ่นโตมาให้หนูยิ้มหนูแย้มกินตอน
ยังว่าแล้วแต่
ฮะ
แล้วแต่วันวันไหนอยากกิน
อ๋อแต่วันนี้แม่ปุ๋ย ห่อข้าวมาให้ด้วย วันนี้ห่อ แอบหมู ลองชิมดู
เรียนบาส
เติมพลังก่อนเดี๋ยวจะไปเรียนบาสแล้ว อร่อยไหมคะ โอเคสำหรับคลิปนี้สำหรับ เด็กป .5 ถือว่าผ่านไหมคะ โอเคคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย